ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็มาอยู่ในแมพของ Moodeng Fruit นะครับผมนะก็ในคลิปนี้ผมนั้นจะมารีวิวดาบใหม่นะครับผมนะก็เป็นดาบทางด้านของริมูรุเลยนะครับผมก็ได้ทำเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ในคลิปนี้ผมนั้นจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับนะก็ยังไม่ได้สอนหานะครับนะอันนี้มาเป็นคลิปแบบรีวิวให้ดูนะครับผมนะผมจะพามาดูนะว่าสกิลมันเป็นยังไงนะครับผมนะก็คือมันมาเป็นดาบเลยนะครับผมนะโมเดลดาบก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนดูดิ โคตรเท่เลยนะครับผมนะโคตรเฟี้ยวเลยนะครับนะเลยนะครับผมนะนี่โคตรเท่เลยนะครับผมนะก็จะมีออร่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะออร่าแบบสีรุ้งนะโอเคครับทุกคนเรามารีวิวสกิล X กันดีกว่านะครับสกิล X นี่โคตรเวอร์โคตรอันตรายโคตรอลังการเลยนะครับผมนะนี่เป็นพายุหมุนประมาณนี้เลยนะครับผมนะไอคลิปที่ผม spoil ไปนะผมคิดว่ามันจะเป็นแบบสกิลดูดนะแต่มันไม่ใช่นะครับผมนะนี่แบบรี cooldown เร็วด้วยนะครับผมนะดูดิ โคตรเท่เลยนะครับนะมาเรามาดูสกิล C ดีกว่านะครับสกิล C จะเป็นพายุหมุน อุ้ยตามตัวเราด้วยนะครับผมนะดูดิเอ้ยโอ้โหเหมาะสำหรับ AFK ฟาร์มอีกแล้วนะครับนะเออถูกใจผมอีกแล้วนะครับผมนะมาเรามาดูสกิล V กันดีกว่านะครับนะสกิล V จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะเป็นคลื่นสีม่วงกระแทกนะโอ้โหกระตุกเลยทีเดียวนะ ก็ดูใหม่เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะซูมหน้าจอแบบกว้างๆนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะดูดิโคตรเฟี้ยวเลยนะครับนะเฮ้ยโคตรตื่นเต้นเลยนะครับผมมาแล้วมาดูสกิล B นะครับผมนะสกิล B จะเป็นการปล่อยคลื่นสีม่วงไปประมาณนี้เลยนะครับผมนะปล่อยไปข้างหน้านะดูใหม่นะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับนะรู้สึกว่ามันจะรี cooldown แบบเร็วมากๆเลยนะครับผมนะดูดิแป๊บเดียวก็ใช้ได้อีกแล้วนะครับนะ คือสกิลเท่หมดเลยนะครับนะสกิลสุดท้ายสกิล N นะก็จะเป็นนี่อัญเชิญลูกน้องออกมาประมาณนี้เลยนะครับผมนะเหมือนดาบของซงจินวูนะซงจินวูนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะมาเรามาทวนสกิลใหม่ดีกว่านะครับสกิล Z นะ เป็นสกิล Z มันเป็นอันนี้เนาะใส่เสื้อเนาะ นี่สกิล X นะประมาณนี้เลยนะครับผมนะสกิล C นี่เป็นพายุแบบนี้เลยนะครับผมนะสกิล V เป็นนี่คลื่นสีม่วงนะโอ้กระตุกเลยนะครับนะ สกิล เดี๋ยวอันนี้สกิลมัน ยังไม่หายนะสกิล V สีม่วงเหมือนเดิมสกิล B นี่คลื่นดาบออกไปนะสกิลอันนี้สกิล N นี่เป็นการอัญเชิญลูกน้องนะครับผมนะแต่ส่วนตัวผมชอบสกิล X นะนี่เป็นการดูดประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมนะเป็นการรีวิวดาบริมูรุแบบสั้นๆนะครับผมนะก็ได้มาผมก็รีวิวเลยนะครับนะโอเคทุกคนก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอรับชมกันได้เลยนะครับผมนะ